เมื่อโลกส่งสัญญาณความต้องการให้เราดูแลมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องช่วยกันดูแลรักษาโลกให้ดียิ่งขึ้นนั่นเองครับ โดยเฉพาะเร่งลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก สู่เป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอน ซึ่งไฮโดรเจนนั้นถือว่าเป็นพลังงานทดแทนที่น่าสนใจนะครับ ในวันนี้ครับรายการทันข่าว Today ช่วงทันข่าวพลังงาน เดี๋ยวจะพาไปทำความรู้จักกับไฮโดรเจนให้มากยิ่งขึ้นครับ เมื่อไฮโดรเจนได้รับการยอมรับว่าเป็นหัวใจสำคัญที่จะช่วยให้การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับ ก็คือทำให้โลกของเราลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ลงได้ ด้วยเราสามารถนำไฮโดรเจนนั้นไปใช้เป็นเชื้อเพลิงทดแทนเชื้อเพลิงฟอสซิลได้ครับในภาคคมนาคม สามารถนำมาใช้ในการปรับปรุงคุณภาพน้ำมันปิโตรเลียมสำหรับเครื่องยนต์สันดาปภายใน หรือใช้เป็นเชื้อเพลิงโดยตรงในรถยนต์ไฟฟ้าเซลล์เชื้อเพลิง รวมถึงรถโดยสารและรถบรรทุก ภาคอุตสาหกรรม กลุ่มอุตสาหกรรมที่มีการใช้พลังงานความร้อนสูงอย่างเช่น อุตสาหกรรมเหล็กและเหล็กกล้า อลูมิเนียม ซีเมนต์ เคมีภัณฑ์ การกลั่นน้ำมัน และภาคการผลิตไฟฟ้า ใช้เป็นเชื้อเพลิงโดยตรง หรือนำไปผสมกับก๊าซธรรมชาติในการผลิตไฟฟ้า ด้วยกังหันไฮโดรเจน ผ่านกระบวนการเผาไหม้โดยตรง หรือผลิตพลังงานไฟฟ้าจากเทคโนโลยีเซลล์เชื้อเพลิง ซึ่งทั่วโลกกำลังเร่งศึกษาพัฒนาการใช้งานอย่างเร่งด่วน เช่น การใช้ไฮโดรเจนแทนน้ำมันดีเซลในเรือขนส่งเชิงพาณิชย์ การนำไปผสมในก๊าซธรรมชาติเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตกระแสไฟฟ้า แต่ด้วยยังมีต้นทุนที่สูงครับ ดังนั้นการนำไปใช้ในแต่ละกิจกรรมจำเป็นต้องคำนึงถึงผลกระทบต่อเนื่อง การเปลี่ยนผ่านการใช้พลังงานนะครับหรือว่า energy transition นี่ถือว่าไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับในประเทศไทยนะครับ เพราะว่าครั้งหนึ่งย้อนกลับไป 40 กว่าปีที่แล้ว ไทยเปลี่ยนการใช้น้ำมันเตา น้ำมันดีเซล ใช้เป็นเชื้อเพลิงในการผลิตกระแสไฟฟ้ามาเป็นก๊าซธรรมชาติ ทั้งเป็นเชื้อเพลิงที่สะอาดกว่า เผาไหม้ได้หมดจด ช่วยลดมลภาวะทางอากาศ และก็เป็นแหล่งพลังงานของประเทศ ที่ช่วยลดการพึ่งพาการนำเข้าจากต่างประเทศเพียงอย่างเดียว เรามาทำความรู้จักกับไฮโดรเจนเพิ่มเติมกันอีกสักนิดดีกว่าครับ ไฮโดรเจนหรือว่าชื่อทางวิทยาศาสตร์ก็คือ H2 ไม่มีสีไม่มีกลิ่น มีการเผาไหม้ที่สะอาด และนำไปใช้เป็นพลังงานได้หลากหลายครับ มีการคิดค้นเพื่อใช้งานตั้งแต่ศตวรรษที่ 18 โดยน้ำ H2O เป็นสารประกอบไฮโดรเจนที่มีมากที่สุดในโลก ไฮโดรเจนมีคุณสมบัติได้ทั้ง 3 สถานะนะครับ ก็คือของแข็ง ของเหลว และก๊าซ โดยการเปลี่ยนสถานะขึ้นอยู่กับอุณหภูมิและแรงดัน ซึ่งไฮโดรเจนนั้นผลิตได้จากวัตถุดิบหลายประเภทครับ ซึ่งจะมีการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในปริมาณที่ต่างกัน จึงมีการกำหนดสีของไฮโดรเจนเพื่อบ่งบอกความสะอาดดังต่อไปนี้ครับ 1. ไฮโดรเจนสีเทา ใช้ก๊าซธรรมชาติเป็นวัตถุดิบครับ ผ่านกระบวนการเปลี่ยนรูปสารไฮโดรคาร์บอนด้วยไอน้ำ กระบวนการนี้มีการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ 2. ไฮโดรเจนสีฟ้าใช้ก๊าซธรรมชาติเป็นวัตถุดิบ ผ่านกระบวนการเปลี่ยนรูปสารไฮโดรคาร์บอนด้วยไอน้ำ แต่ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ได้จากกระบวนการนี้ไม่มีการปลดปล่อย และจะดักจับและกักเก็บด้วยเทคโนโลยีที่เรียกว่า Carbon Capture and Storage หรือ CCS 3. ไฮโดรเจนสีชมพู ใช้พลังงานไฟฟ้าจากเชื้อเพลิงนิวเคลียร์นำมาผ่านกระบวนการแยกไฮโดรเจนออกจากน้ำ หรือเรียกว่า Water Electrolysis กระบวนการนี้ไม่มีการปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ 4. ไฮโดรเจนสีเขียว ใช้พลังงานไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน เช่น พลังงานแสงอาทิตย์ หรือลม โดยนำมาผ่านกระบวนการแยกไฮโดรเจนออกจากน้ำ แต่ความท้าทายของพลังงานแห่งอนาคตนี้ ราคาไฮโดรเจนสีเขียวและไฮโดรเจนสีฟ้าจะมีราคาสูงกว่าเชื้อเพลิงอื่นครับ นอกจากนี้ยังต้องคำนึงถึงความยากในการจัดเก็บ ขนส่ง และความปลอดภัยในการใช้งานอีกด้วย ซึ่งไฮโดรเจนสีเขียวเนี่ยนับว่าเป็นไฮโดรเจนที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากๆนะครับ แม้ว่าปัจจุบันนี้จะมีการผลิตเพียง5%ของไฮโดรเจนที่มีการใช้งานกันอยู่ทั่วโลก แต่ก็คาดการณ์นะครับว่าไฮโดรเจนสีเขียวเนี่ยจะมามีบทบาทสำหรับพลังงานมากๆเนี่ยหลังจากปีคริสตศักราช 2030 เป็นต้นไป เมื่อไฮโดรเจนถูกมองว่าเป็นหัวใจสำคัญที่จะช่วยลดคาร์บอนในอนาคตอันใกล้นี้ ด้วยคุณสมบัติเฉพาะตัวที่สามารถใช้งานในภาคส่วนต่างๆของภาคเศรษฐกิจ หลายประเทศจึงได้ออกนโยบายและแผนยุทธศาสตร์ในการพัฒนาอุตสาหกรรมไฮโดรเจน เพื่อกระตุ้นให้เกิดอุปสงค์และอุปทานภายในประเทศ ปัจจุบันมีการใช้ไฮโดรเจนมากกว่า 30 ประเทศทั่วโลกนะครับ โดยเฉพาะในโซนยุโรป อเมริกา ตะวันออกกลาง ด้วยมีความได้เปรียบในเชิงพื้นที่ในการพัฒนาพลังงานหมุนเวียน แต่ก็มีอีกหลายประเทศนะครับที่ตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนของการพัฒนาเตรียมความพร้อมไฮโดรเจนในการใช้งานต่างๆ เช่นที่เยอรมันครับได้มีการนำรถไฟฟ้าพลังงานไฮโดรเจน หรือคอราเดียไอลินจำนวน 14 ขบวน มาวิ่งในรัฐโลเวอร์แซกโซนี โดยรถไฟพลังงานไฮโดรเจนจะไม่ปล่อยมลพิษใดๆสู่อากาศ ด้วยการรวมไฮโดรเจนและออกซิเจนเพื่อกลายเป็นพลังงานที่ทำให้รถไฟวิ่งได้ สิ่งที่จะถูกปล่อยออกมามีเพียงไอน้ำและความร้อน อีกทั้งความร้อนที่เกิดขึ้นยังสามารถนำกลับมาใช้เป็นพลังงานให้กับระบบปรับอากาศของรถไฟ รถไฟสามารถวิ่งได้ราว 1,000 กิโลเมตรต่อเชื้อเพลิงไฮโดรเจน 1 ถัง ด้วยความเร็วสูงสุดที่ 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยทางการเยอรมนีครับมีแผนจะยกเลิกใช้รถไฟดีเซลทั้งหมด เพื่อต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศที่รุนแรงขึ้น โดยรัฐบาลเยอรมนีครับประกาศว่าจะเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีไฮโดรเจนภายในอีก 10 ปีอีกด้วย ญี่ปุ่นก็ได้สร้างเมืองต้นแบบพลังงานไฮโดรเจนที่เมืองนามิเอะจังหวัดฟุกุชิมะ ภายใต้โครงการที่มีชื่อว่าศูนย์วิจัยพลังงานฟุกุชิมะ โดยมุ่งเน้นการพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตไฮโดรเจนที่ต้นทุนต่ำและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สาธารณรัฐฝรั่งเศส บริษัท Prama Industry ผลิตจักรยานไฟฟ้าไฮโดรเจน และบริษัท Compagnie Fluviale de Transport เริ่มใช้เรือพลังงานไฮโดรเจนในการขนส่งสินค้าเชิงพาณิชย์ สำหรับประเทศไทยนั้นนะครับ ภาครัฐมีการออกนโยบายส่งเสริมการใช้พลังงานไฮโดรเจน โดยมีแนวทางพัฒนาและส่งเสริมการใช้ไฮโดรเจนของประเทศ สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ 4 ด้านครับ 1. ด้านการพัฒนาตลาดและสร้างแรงจูงใจให้กับผู้ใช้ 2. ส่งเสริมการวิจัยและพัฒนาอุตสาหกรรม 3. พัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน 4. ปรับปรุงกฎระเบียบและมาตรฐาน แบ่งการดำเนินการเป็น 3 ระยะได้แก่ ระยะสั้นช่วงเตรียมความพร้อมตั้งแต่ปีคศ 2020 ถึง 2030 ประกอบด้วย โครงการนำร่องจัดทำมาตรฐานความปลอดภัย จัดทำแผนและศึกษารูปแบบธุรกิจใหม่ ทดสอบปรับปรุงระบบกักเก็บและขนส่ง ระยะกลางช่วงพัฒนาไฮโดรเจนเชิงพาณิชย์ในภาคพลังงาน คศ 2031 ถึง 2040 ผสมไฮโดรเจน 10-20% ในระบบท่อ และรถยนต์ FCEV พัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน และขยายสถานีไฮโดรเจน ส่งเสริมการลงทุนและสิทธิประโยชน์ด้านภาษี จัดทำกฎระเบียบมาตรฐานคุณภาพก๊าซและสถานีกักเก็บ ระยะยาวมุ่งสู่ carbon neutrality และ Net Zero Emissions ปีคศ 2041 ถึง 2050 เพิ่มอัตราส่วนผสมไฮโดรเจน 25-75% ในระบบท่อและรถยนต์ FCEV กำหนดโครงสร้างราคา พัฒนาแพลตฟอร์มและการซื้อขายคาร์บอน พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและขยายสถานีไฮโดรเจน สร้างโครงข่าย Repower รองรับไฮโดรเจนสีเขียว กำหนดมาตรฐานการขนส่ง FCEV และสถานีเติมไฮโดรเจน ความก้าวหน้าของภาคส่วนต่างๆในประเทศไทยที่เร่งเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับการยกระดับการใช้เชื้อเพลิงสะอาดอย่างไฮโดรเจน เช่น มีการจัดตั้ง Hydrogen Thailand Club โดยรวบรวมพันธมิตรทั้งภาครัฐและเอกชน ร่วมกันผลักดันเทคโนโลยีไฮโดรเจน ปัจจุบันมีสมาชิก 54 บริษัท การริเริ่มติดตั้งสถานีนำร่อง Hydrogen Station สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าเซลล์เชื้อเพลิงแห่งแรกของประเทศ ณ อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี เพื่อศึกษาการใช้ไฮโดรเจนในภาคคมนาคมขนส่ง การพัฒนาโครงการไฮโดรเจนสีเขียวที่ประเทศโอมาน การพัฒนาและทดสอบการผสมไฮโดรเจนในก๊าซธรรมชาติ และการพัฒนาห้องปฏิบัติการของสถาบันนวัตกรรมปตท.
ซึ่งการผลักดันการใช้ไฮโดรเจนเพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนั้นจำเป็นมากๆครับที่จะต้องได้รับความร่วมมือจากหลายภาคส่วนจำเป็นต้องมีนโยบายสนับสนุนตลอดทั้งห่วงโซ่อุปทานโดยเฉพาะการเชื่อมโยงยุทธศาสตร์ระดับประเทศการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานการกำหนดมาตรฐานดำเนินงานในส่วนที่เกี่ยวข้องตลอดจนกลไกราคาคาร์บอนเพื่อให้ประเทศไทยเป็นส่วนหนึ่งของการดูแลและนำไปสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนครับวันนี้เราก็ได้ทำความรู้จักกับไฮโดรเจนมากขึ้นแล้วนะครับเพราะว่าหน้าที่ในการดูแลสิ่งแวดล้อมนั้นเป็นของพวกเราทุกคนที่ต้องช่วยดูแลให้โลกใบนี้งดงามต่อไปนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับพบกับแคนใหม่ในครั้งหน้าวันนี้สวัสดีนะครับปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทยและเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน